สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้ลูกนะยิ่งกว่าความรู้ช่วงประถมคือการรักษา grit ของลูกไว้เหมือนเวลาตอนที่ผมเลือกโรงเรียนอะนะผมพยายามเลือกโรงเรียนที่คุณครูแบบใจดีระเบียบวินัยกลางๆไม่ซีเรียสมากครูไม่ดุไม่ตีไม่อะไรแบบเนี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกถูกทำลาย grit เพราะว่าผมรู้เลยครับว่ามันสำคัญมากมันเป็นตัวชี้วัดเลยว่าเด็กจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นทำไมพ่อแม่ต้องรักษา grit ให้ลูกคือ grit นะครับจะเป็นตัวชี้วัดเลยครับว่าผลลัพธ์ในอนาคตของเขาเป็นไงเขาจะสำเร็จหรือล้มเหลวขึ้นอยู่กับว่าเขามี grit ไหมถ้าเขาไม่มี grit เขาจะกลายเป็นเด็กที่ต้องพึ่งพาพ่อแม่กลายเป็นเด็กที่ต้องเกาะคนอื่นกลายเป็น loser แต่ถ้าเขายังมี grit อยู่เขาจะพยายามด้วยตัวเองกล้าออกไปใช้ชีวิตกล้าที่จะเสี่ยงเขาจะเหมือนกับว่าผลลัพธ์ในชีวิตเขาจะเรียนเก่งประสบความสำเร็จเขาจะชีวิตก้าวหน้านะที่เขาเรียกว่า growth mindset ใช่ไหมจริงๆงั้น mindset อย่างเดียวคือมันเป็นวิธีคิดถูกไหมแต่ grit เนี่ยมันเป็นแรงใจอ่ะเหมือนกับเครื่องยนต์ที่ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเด็กคนหนึ่งยังมี grit อยู่จนโตเนี่ยเด็กคนนั้นเนี่ยเขาจะเหมือนว่าอ่านหนังสือเองโดยที่เราไม่ต้องบอกไปโรงเรียนเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องบอกอะไรเหมือนกับว่าเมื่อไหร่นะเราสามารถเชื่อมโยงไอ้ตัว grit เนี่ยกับเป้าหมายที่ถูกต้องได้หลังจากนั้นเราเลี้ยงลูกแบบง่ายมากเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าจะกลายเป็นเด็กที่สำเร็จเขาก็ทำวิจัยเลยนะตอนที่ว่าอันเจล่าลีดักเวิร์ธเขาไปเก็บข้อมูลโรงเรียนของหน่วยซิลมันจะมีประตูทางเข้าเวลาเข้าไปฝึกแล้วมันจะมีใครยอมแพ้ก็ต้องมุดออกเพราะนั้นเขาก็ดูว่าใครฝึกจนจบใครฝึกแพ้เขาก็มานั่งเก็บดูว่าไอ้คนที่แพ้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคนที่ฝึกจนจบเป็นไงสุดท้ายเนี่ยคนที่ฝึกจนจบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ grit ยังอยู่ครบ grit ถ้าแปลในหนังสือของอันเจล่าลีดักเวิร์ดหนังสือชื่อ Grit เลยนะ grit คือความทรหดหรือถ้าแปลตามความเข้าใจผมนะคือแรงใจอะ will power คือความเชื่อมั่นในตัวเองคือแรงพยายามความพยายามเราจึงเห็นเด็กที่พยายามกับเด็กที่ loser ตรงข้ามกับ loser คือทรหดคืออึดไม่ยอมแพ้อะไรแบบนี้